สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมใน Emu Mobile V สอง วันนี้จะมาแกะกล่องของเล่นจาก Mask Rider นะครับ ก็คือเจ้าตัวอะไรเอ่ย ผมสั่งไปเป็นอะไรเอ่ยครับ ในของ Rider นะครับ อาวุธชิ้นนั้นก็คืออะไรแทนแทนแทนนี่มันก็คือปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนให้รู้ไม่ได้ให้รู้ไม่ได้ ให้การ์ดมาด้วย ให้การ์ดมากี่ใบมาลุ้นกันนี่น่าจะรู้แล้วคืออะไรครับ จะมีโอ้โหการ์ดซ้ำอีกแล้ว ซ้ำเหมือนเดิม โอ้ นี่ก็คือที่เราสั่งไปก็คือ ซี เอ็ม ปืน ดี เค Driver นั่นเองนี่ ซี เอ็ม ปืน ดี เค Driver หน้าตาของมัน แกะไปดูข้างในกันเป็นยังไง ให้การ์ดมาสิบใบที่หน้าตาก็เหมือนเดิม แกะข้างในก่อนแกะยากกันนะพอสมควรแกะรีวิว แกะรีวิวยากนี่ไม่เคยแกะรีวิวมาก่อน สวัสดีครับผมมาถ่ายกันต่อนะครับผมจากอันเมื่อกี้นะครับที่มันตัดไปก็เรามารีวิวเจ้าตัวอาวุธปืน ดี เค กันต่อนะครับผมจากที่เมื่อกี้ก็หลุดนี่การเขาให้ก็จะมีสิบใบก็กี่ใบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบทั้งหมดแปดใบซึ่งว่าได้ซ้ำอีกแล้วก็คุณผู้ชมเขาให้แต่การ์ดซ้ำมาไม่เป็นไรก็พาร์ทพาร์ทเราคือนี้นี่ข้างในนี่เดินแทนเจอตัวปืนดีเคทซึ่งว่าหายไปชิ้นหนึ่งใช่ซึ่งว่าน่าจะหายไปชิ้นหนึ่งตอนแกะมาถ่ายใหม่สิซึ่งว่าหายไหมก็ไม่รู้ไม่น่าหายมันจะหายไปชิ้นหนึ่งใช่มันหลุดอยู่ในกล่องนี้เองซึ่งว่าอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าใส่คือโชว์ก็พอได้ ช่างมันเถอะยังไงหลุดจากกล่อง ยังไม่ดีไม่ได้พอ ก็จะมีที่เขาให้มานะ ทั้งหมดก็จะมี อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ที่เจอมา มันหลุดจากในกล่อง แล้วก็จะมีตัว part จับเสริมเพิ่ม แล้วก็มีตัว เสริมปืนหน้า ก็ตัวปืน ตัวที่ล็อกปืน แล้วก็จะมีตัว part ดาบยาวเสริม ที่ให้มา ซึ่งเราจะไปดูเจ้าตัว part ปืนกันครับ หลักๆการ์ดก็จะมีให้สิบใบ นี่ตก ก็ไปที่เล่นก็มีเสียง แสดง โอ้ เปิดให้ด้วยฮะ แกะกันครับ เปิด เงี้ย โอเค รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเขาจะซื้อมา ก็หลักๆก็จะใส่ได้สี่ใบ ใส่ได้ห้าใบ ลองดูนะครับว่าใส่ห้าใบจริงไหม ก็จะมี หนึ่ง เฮ้ย อันนี้ก่อนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้า ครบจริงๆด้วย แล้วก็อันนี้ ฝั่งนี้อีกหนึ่ง สอง สาม สามใบ ลองปิด อ๋อ แล้วกดเรียก เอ้า อ๋อ มึง ทำไมนะ เอ้า มีแปลกๆแล้ว ไปแล้ว ฟังแล้วมั้งนะ นี่เรียกออกมาปึ๊บ อันนี้ก็คือใส่ไว้โดยเท่ได้เฉย อืม ก็มีระบบปิดเปิดอยู่ ซึ่งตัวปืนกดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นปืน ซึ่งมีอะไรติดก็ไม่รู้ตอนแกะ แกะไม่ออกซะด้วย โอ้โห งอมากดู พังง่ายง่ายๆ เสียงปืนก็หลักก็มี ซึ่งว่าพาร์ทดาบ มาดูกันว่า ปุ่มกดยังไงให้กดเลื่อน นี้ กดสไลด์ กดปุ่ม ปุ่มเดียวก็เปิดเพื่อสไลด์ออก นะจ๊ะ สไลด์ไม่ออก ปิดก่อน เอาเร็ว มันยากมาก ไม่ยอมออกให้ซะด้วยสไลด์แล้วไม่ยอมออก โอ้โห ออกแล้วออกแล้วออกแล้วคุณผู้ชมออกแล้ว อันนี้ไม่รู้กดแล้วมันกดไปต่อได้ไหมมันก็คือมันขยายดาบไม่ได้ใช่เสียดาย ก็จะมีที่จะรีวิวก็คือตัวนี้ แกะก่อน นี่เจ้าตัวดาบเสริมจะใส่กันเลย แม่งก็ใส่ยากแล้วด้วย มาละ ใส่ง่ายอะถอดยาก นี่เปลี่ยนเป็นดาบ หนักอยู่พอตัวนะผู้ชม หนักพอตัวนะ สำหรับดาบ โอ้โหหนักหนัก โอ้ ทุกทีเสียงก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเปิดค้างก็จะ นี่ ฟังเสียงนะ โคตรจ้าบเลยคุณผู้ชม ถอดถอดเดี๋ยววิธีถอดคืนนะครับจะถอดยังไง ถ้าใครไม่สงใครไม่เคยรู้กดตรงนี้ก็ถอด กดปุ๊บแล้วก็จะดันออก ดึง โอ้โหมันไม่ออกอ่ะ บ้าเกินโอ้โห หนักกว่าอันเมื่อกี้อีก คุณผู้ชม โอ้โหเจ็บนิ้วเลย แทบหัก หมอนเล่นแทบหัก แล้วก็ใส่คืนเฮ้ย ใส่คืนเข้าไป ปึ๊บ แล้วเราก็จะมาดู ไม่รู้คืนนี้คืออะไร คืออันนี้ก็ไม่น่าใช่ ใส่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เขาให้มาทำไม ล็อกตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัว part เสริมนี่ แกะออกมาเลยทุกอย่างเลยดีกว่า part เสริมใส่ปืนก็ตรงนี้นี่ ปลดอันนี้ออกมากดเลื่อนชึบ แล้วก็ใส่เข้าไปกับอันนี้ ปึ๊บ ก็ยาวขึ้นแหละ ก็จะเท่ยาวขึ้นนี่ยาวขึ้นแล้วนี่เปลี่ยนหัวได้ หมุนเพื่อเปลี่ยนหัว ปึ๊บ ใส่เข้าไป หมุนล็อกล็อกปุ๊บแล้วก็ได้แล้วปืนจะยาวขึ้น ที่ชัดแล้วก็ ครบแล้วนะจ๊ะกับการรีวิวนี่ครบแล้วเฮ้ยโคตรสวยใช่แล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะรีวิว นี่ลืมเลย รีวิวอันนี้ไปไม่ได้ ใส่ล็อก นี่นะครับ ง่อยๆนะ มันก็ง่อยๆนะคุณผู้ชมทุกท่านก็ง่อยๆอยู่ นี่ ใส่เข้าไปในข้างกระเป๋า นี่ปึ๊บก็จะได้ละ นี่ชับจับเท่ๆคูลๆเฮ้ยถอดถอดยังไง ซึ่งว่า แล้วก็ดึงมาด้านข้างนี้ก็ได้ละ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again next time เจอกันครับผม